และล่าสุดกับเดอะสตาร์คนที่ สิบ ของเมืองไทย ที่ได้รับการตัดสินจากคนไทยทั้งประเทศ กั้ง วรกร สิริสอน
ถ้าเรื่องงานก็แน่นอนครับพอเข้ามาก็ เอ่อมันเยอะขึ้นแล้วก็เหนื่อยขึ้นแน่นอนครับแต่ว่ามันเป็นความสุขของเราที่เรารู้สึกว่า เรามาถึงจุดนี้แล้วหมายถึงว่าเราได้เข้ามาวงการเต็มตัวแล้วเราได้ทำงานสิ่งที่เราชอบแล้วนะมันก็เลยเป็นเหมือนความสุขมากกว่า โอกาสที่เข้ามาครับก็กั้งว่า มันอยู่ที่เราครับคือโอกาสเนี่ยมันอาจจะมีโอกาสที่ งานยากเข้ามาแต่ถ้าสมมติตัวเราพร้อมเราพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับจะเป็นงานไหนเราก็รับได้ใช่เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆก่อนแล้วก็มีงานไหนมีโอกาสไหนเข้ามาแล้วก็อยากจะทำให้ได้เต็มที่ครับที่กั้งรู้สึกประทับใจในการที่มาเป็นเนี่ยคือมิตรภาพของแปดคนที่เราได้ครับเหมือนเราได้เจอครอบครัวสักอีกครอบครัวหนึ่งนะครับที่เราจะสนิทมากขนาดว่าเป็นเพื่อนแท้กันได้เลยครับไม่ใช่แค่พวกเราแปดคนแต่ว่าพอเราได้ไปถ่าย เอ็ม วี ได้ร่วมงานกับพวกพี่ๆ เดอะสตาร์ทั้งหมดอย่างเงี้ยครับก็เห็นเลยว่าบ้านนี้อบอุ่นมากเราก็รู้สึกเหมือนแบบเออเป็นครอบครัวจริงๆเพราะว่าคุยเรื่องอะไรก็ได้แล้วก็มีความสุขจริงๆตอนที่ได้อยู่ด้วยกันครับ
รักของฉันคือเธอ รักเสมอทุกนาทีเราที่อยู่ตรงนี้ข้างเคียงกัน